สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดเลขเด็ดมาเลยสูตรงวดต่องวดเลขเด็ดเน้นๆค่ะ สูตรจะเป็นสี่สูตร สูตรแรกจะเป็นหลักสิบรางวัลที่สามบวกหลักสิบรางวัลที่สองหลักร้อยรางวัลที่สองบวกหลักสิบรางวัลที่สามหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งบวกหลักหน่วยรางวัลที่สามและหลักสิบรางวัลที่สองบวกหลักพันรางวัลที่สองค่ะ ก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆสูตรของเราบอกกันทุกรอบย้ำกันทุกงวดเป็นสูตรงวดต่องวดค่ะ สูตรไหนที่มีเลขเข้าเราก็จะนำกลับมาคำนวณให้ทุกคนนี่ตามลุ้นกันอย่างเช่นเคยเอาละค่ะเราก็ทำการจับคู่หน้าคูณคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะ ก็นำผลสามรางวัลใหญ่ของงวดก่อนหน้ามาทำการจับคู่หน้าคูณคู่หลังก็จะได้เป็นสองคูณศูนย์เท่ากับศูนย์ค่ะเจ็ดสิบห้าคูณเจ็ดเท่ากับห้าสองห้าหลักพันไม่มีใส่เลขศูนย์ค่ะสิบเก้าคูณสี่สิบสามเท่ากับแปดหนึ่งเจ็ดหลักพันไม่มีก็ใส่เลขศูนย์เช่นเดียวกันค่ะเลขเดี่ยวที่ได้จะได้เป็นเจ็ด หนึ่ง สอง แปด ศูนย์และห้าค่ะตัวเลขจากสูตรจะได้เป็นหนึ่งบวกสองเท่ากับสาม ห้าบวกหนึ่งเท่ากับหก ศูนย์บวกเจ็ดเท่ากับเจ็ด และสองบวกศูนย์เท่ากับสองค่ะ เลขเด็ดที่จับคู่นะคะก็จะได้เป็น ศูนย์ห้าสองห้า ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ด สามหกเจ็ดสอง สามสองแปดสอง ศูนย์สองหกห้า และเจ็ดหนึ่งสองแปดค่ะในสูตรนี้มีรางวัลใหญ่เข้าเต็มๆหนึ่งรางวัลใหญ่ด้วยกันค่ะนั่นคือสามหกเจ็ดสองตัวเลขที่เข้าก็มาจากตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะ เอาละค่ะเรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดมาเลเด่นๆรู้ก่อนออกในงวดที่ห้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกก็ทำการจับคู่หน้าคูณคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะก็จะได้เป็นยี่สิบแปดคูณเก้าสิบห้านะคะเท่ากับ สองหกหกศูนย์ค่ะ สามสิบสี่คูณแปดสิบสี่เท่ากับสองแปดห้าหก และสามสิบหกคูณเจ็ดสิบสองเท่ากับสองห้าเก้าสองค่ะ เลขเดี่ยวที่ได้จะได้เป็นเก้า ศูนย์ หก สอง ห้าและแปดค่ะตัวเลขจากสูตรจะได้เป็นเก้าบวกห้าเท่ากับสิบสี่ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขสี่ค่ะ แปดบวกเก้าเท่ากับสิบเจ็ดใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขเจ็ดค่ะ หกบวกสองเท่ากับแปด และห้าบวกสองเท่ากับเจ็ดค่ะ เลขเด็ดคู่ชุดที่เราจะจับคู่ชุดให้ก็จะได้เป็น สองหกหกศูนย์ สองแปดห้าหก สองห้าเก้าสอง เก้าศูนย์หกสอง สี่เจ็ดแปดเจ็ด หกสองห้าแปด และ เก้าแปดเจ็ดเจ็ด ค่ะ ตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปเป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะ ตัวเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ค่ะ ใครชอบตัวเลขไหนหรืออยากสลับจับคู่ตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะ แอดหวังทุกงวดค่ะว่าแต่ละสูตรแต่ละงวดที่แอดให้ไปจะมีตัวเลขที่เข้าหรือใกล้เคียงบ้างค่ะ ถ้าพลาดไปยังไงแอดต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะ แอดจะพยายามคิดสูตรเด็ดๆเต็งเลขเน้นๆสูตรงวดต่องวดให้ทุกคนได้ตามลุ้นกันในทุกๆงวดกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย